หลังจากตั้งรกรากในกรุงรัตนโกสินทร์ไม่นานชื่อเสียงของชายหนุ่มรูปร่างสง่างามผู้พูดจาเรียบร้อยแบบคนต่างถิ่นและหญิงสาวหน้าหวานท่าทางสดใสราวดอกไม้แรกแย้มก็เริ่มเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วเขตพระนครร้านค้าของรณพีระประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ด้วยความมีน้ำใจของเขาและไหวพริบของเรนูที่ช่วยคิดช่วยจัดการเรื่องราวต่างๆจนดูเหมือนร้านค้าเล็กๆกลายเป็นสถานที่อบอุ่นมีผู้คนมากหน้าหลายตามาอุดหนุนอยู่เสมอบางวันเรนูจะคอยช่วยตักของเดินตามเขาไปตลาดบางวันก็หัวเราะกับความโบราณในคำพูดของเขา บางทีก็เป็นรณพีระที่ช่วยดึงเธอไม่ให้สะดุดกระสอบข้าวล้มต่อหน้าต่อคนทั้งตลาดภาพทั้งสองเดินเคียงกันไปมาจนเป็นภาพชินตาของชาวบ้าน
คู่นั้นน่ะพ่อค้าหนุ่มกับหญิงสาวที่มาด้วยกันน่ะเจ้าคะช่างเหมาะสมกันยิ่งนัก เหมือนกิ่งทองใบหยกเลยนะท่าน เออ ดูเข้ากันเสียจริง สามีภรรยาแน่ๆล่ะ ดูสิ นางยิ้มให้เขาเสียหวานเชียว
เมื่อเสียงกระซิบมาถึงหูทั้งคู่ในวันหนึ่งเรนูหน้าแดงวาบเหมือนถูกไฟลวกส่วนรณพีระก็ทำหน้าเข้มราวกับตั้งใจจะปฏิเสธแต่ใบหูของเขากลับแดงขึ้นอย่างน่าขันเรนูดึงแขนเสื้อเขาเบาๆรณพีระหลบสายตาน้ำเสียงขรึมของเขาฟังดูเหมือนคนกำลังพยายามควบคุมหัวใจตนเอง
ท่าน เขาพูดอะไรกันเนี่ย จะบ้าเหรอคะ ฉันแค่คนติดตามค่ะ
หากจะว่ากันเช่นนั้นข้าก็ไม่อาจโต้แย้งได้ เพราะคนภายนอกคงเห็นเราสนิทสนมกันนัก
ท่าน ท่าน
เรนูแทบแทรกแผ่นดินหนีเธอหันหลังให้เขาอย่างรวดเร็วพยายามซ่อนใบหน้าที่แดงจัดจนเหมือนลูกตำลึงสุกขณะที่รณพีระก็ไอกระแอมเบาๆพยายามไม่เผยว่าหัวใจตนเต้นแรงกว่าเวลาออกรบเสียอีก ชื่อเสียงของขุนรณพีระเงียบงามแต่ทรงอิทธิพลดั่งสายน้ำเขาไม่ใช่ขุนนางไม่ใช่นายทหารแต่กลับเป็นพ่อค้าผู้มากความรู้ในเชิงกลศึกทำให้เหล่าทหารขุนนางและเจ้านายชั้นสูงพากันแวะเวียนไปหาที่เรือนอยู่เสมอเรือนของเขาไม่เคยเงียบเหงา อีกต่อไป บางวันเป็นทหารมาขอคำชี้แนะบางวันเป็นเจ้านายมาขอชมของดีจากต่างเมืองบางวันก็เป็นเหล่าคนมียศศักดิ์ที่อยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เชิงยุทธศาสตร์รณพีระตอบทุกคนด้วยความสงบขรึมและสุขุมจนกิตติศัพท์ของเขาถึงวังหลวง ในวันหนึ่งที่แดดอ่อนส่องลงบนลานเรือนเสียงม้าศึกหยุดลงหน้าประตูรั้วบ่าวในเรือนรีบออกมาต้อนรับเจ้าพระยาชัยเนนเสด็จมาเยือนขอรับขุนรณพีระเดินออกมารับด้วยท่าทางสำรวมส่วนเรนูที่อยู่ด้านในรีบหลบสายตาอย่างเก้อเก้อเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้านายสูงศักดิ์มาพร้อมธิดาของท่าน เมื่อทั้งสองก้าวเข้ามาในเรือนรณพีระก้มศีรษะถวายบังคมตามธรรมเนียมก่อนจะเงยหน้าขึ้นและนั่นคือเวลาที่สายตาของเขาประสานกับหญิงสาวผู้หนึ่งเป็นครั้งแรก พิกุลในชุดไทยสีทองอ่อนกิริยางามสง่าสมเป็นธิดาอุปราชใบหน้าหวานเรียบหรูดวงตานิ่งลึกดุจสายน้ำเมื่อเห็นรณพีระสายตาของนางเปลี่ยนไปทันทีนางหยุดนิ่งหน้าแดงระเรื่อวูบหนึ่งราวกับถูกชะตาอย่างรุนแรงท่านผู้นี้พิกุลพึมพำเบาๆในลำคอจนคนข้างกายแทบไม่ได้ยิน ความสงบสุขุมของรณพีระยิ่งทำให้นางรู้สึกประหลาดหัวใจเต้นแรงกว่าเดิมภาพนักรบผู้เข้มแข็งใบหน้าคมและมาดองครักษ์ในอดีตที่เขาไม่อาจลบได้นั้นทำให้นางภักดีเสน่หาแทบจะในทันที เรนูยืนหลบมุมหลังเสาไม้เห็นพิกุลมองรณพีระไม่วางตาเธอรู้สึกอะไรบางอย่างกรีดวาบในอกไม่ใช่ความอิจฉาแต่เป็นความรู้สึกแปลกๆที่เธอไม่เคยมีมาก่อน
แหม ท่านขุนของเรามีสาวมาหาถึงบ้านเลย สงสัยหัวกระไดจะแห้งยากซะแล้วงานนี้
เจ้าพระยาชัยเชนทอดสายตามองภาพของชายหนุ่มผู้สง่างามยืนต่อหน้าธิดาตนสายตาของท่านนายใหญ่เหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่เข้ากันดีเหลือเกินคำพูดนั้นทำเอารณพีระชะงักเล็กน้อยส่วนเรนูที่ยืนอยู่ด้านในหน้าเห่อร้อนจนอยากวิ่งหนีไปไกลๆเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งชัดเจนมีหญิงสาวสูงศักดิ์กำลังก้าวเข้ามาในชีวิตของรณพีระและสายตาของพิกุลบอกชัดเจนว่านางต้องการเขา บรรยากาศในเรือนของคุณรณพีระวันนี้เรียบหรูแต่แฝงความตื่นเต้นเจ้าพระยาชัยเนนและแม่หญิงพิกุลเดินเข้ามาด้วยท่าทางสง่างามรณพีระต้อนรับด้วยท่าทีสุขุมสำรวมนอบน้อมสมชายผู้มีเกียรติ
เป็นเกียรติยิ่งนักที่ท่านเจ้าพระยาและแม่หญิงพิกุลให้ความกรุณาเยือนเรือนของข้าครานี้
เสียงเขานุ่มลึกกิริยาสงบจนพิกุลหน้าแดงระเรื่อแม่หญิงพิกุลยิ้มพรายแก้มชมพูดวงตาหวานหยาดหยาดมองรณพีระไม่วางทุกคำที่เขาพูดนางก็ดูจะพึงพอใจเสียยิ่งนักเรนูที่แอบอยู่หลังเสาไม้มองภาพตรงหน้าแล้วถึงกับหลุดคิดในใจแบบลั่นๆ
โอ้โห สปากันเข้าแล้วไง แหม ท่านขุนคนนี้ก็ไม่เบาเลยนะ ทำสาวหน้าแดงซะ งานนี้หัวกระไดเรือนคงไม่แห้งสินะคะ ท่านรณพีระ
เจ้าคิดสิ่งใดอยู่กันแน่ หืม อย่าคิดว่าข้ามิรู้ทันดอกนะ แม่เรนู
อืม อะไรนะคะ เรนูคิดอะไรที่ไหนกันล่ะคะ ฉันก็แค่ มองบรรยากาศเฉยๆค่ะ
อย่าให้ข้าต้องตีความแววตาซุกซนของเจ้าบ่อยนัก
เปล่าเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เรนูสะดุ้งตัวกระตุกเหมือนลูกแมวโดนจับได้ว่าขโมยปลาย่างรีบทำหน้าใสซื่อทันที หลังจากสนทนาเรื่องค้าขายและบ้านเมืองกันพักใหญ่เจ้าพระยาชัยเชนก็ปรายตามองค์ธิดาของตนอย่างเอ็นดูก่อนจะยิ้มกว้างและกล่าวออกมาตรงๆต่อหน้าขุนรณพีระ
แม่พิกุลของข้านั้น ทั้งงาม ทั้งเรียบร้อย รู้จักงานบ้านงานเรือน และว่าความได้ดี นางเป็นที่รักของผู้คนในวังยิ่งนัก
คำพูดนั้นเหมือนดอกไม้ถูกโยนวางต่อหน้าใครบางคนโดยเจตนาแม่หญิงพิกุลก้มหน้าด้วยความเขินแต่ลอบเหลือบตาไปที่รณพีระด้วยความหวังแก้มของนางแดงเรื่อราวกลีบชมพูในลมอ่อนรณพีระชะงักเล็กน้อยแต่ยังยืนตัวตรงอย่างสุภาพเขาก้มศีรษะตอบอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง
คุณธรรมของแม่หญิงนับว่าประเสริฐยิ่งนักครับ งามพร้อมทุกประการ สมเป็นธิดาท่านเจ้าพระยาอย่างแท้จริง
เสียงเขานุ่มสุภาพและไม่อาจปฏิเสธได้เพราะเบื้องหน้าเขาเป็นอุปราชที่มากด้วยบุญบารมีเขาจะกล้าตอบอย่างอื่นได้เยี่ยงไรแต่ในใจของชายผู้นี้กลับวูบไหวไปอีกทางหนึ่งทางที่เขาไม่แสดงออก
หากเช่นนั้นข้าจะให้แม่พิกุลแวะมาศึกษาการค้าขายบ้าง เห็นทีจะมีประโยชน์ต่อการงานในวัง และนางจะได้มีโอกาสพบปะพ่อค้าผู้มากความรู้เช่นท่านขุนด้วย
คำพูดนั้นเหมือนประกาศเปิดทางอย่างเต็มที่ ชาวบ่าวในเรือนลอบมองหน้ากันด้วยความรู้ทัน ส่วนพิกุล หัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกมา ความหมายในคำของบิดาชัดเจนยิ่งกว่าดวงอาทิตย์กลางฟ้า
ท่านขุนจะว่าอย่างไรเล่าคะ
พิกุลถามเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง รณพีระชะงัก ไม่กล้าปฏิเสธต่อหน้าเจ้านายชั้นสูง และไม่อยากให้นางเสียหน้า
ข้ายินดีขอรับ หากแม่หญิงประสงค์จะศึกษา ประตูเรือนข้าย่อมมิได้ปิดตาย
เรนูยืนเงียบๆหลังเสาไม้ หัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะ ทั้งจากความอึดอัดและความรู้สึกประหลาดที่ก่อตัวขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอคิดในใจจนหน้าเริ่มร้อนวูบ แต่พยายามตีหน้านิ่ง ทว่าตากลับลอกแลกจนจับผิดได้ง่ายมาก
เอ้า จบแล้วไงแม่เรโน ท่านขุนไปสปากับแม่หญิงสายหวานเข้าเต็มๆ งานนี้ไม่ใช่แค่หัวจะไดไม่แห้ง แต่บ้านนี้จะมีเจ้าสาวไหมเนี่ย
รณพีระหันมองเธอแวบหนึ่ง แววตาเขาอ่อนโยนและหนักแน่นกว่าที่พูดกับทุกคน เพียงเสี้ยววินาทีนั้น เขาตระหนักว่าในใจของเขาเอง ไม่ได้สั่นไหวเพราะพิกุลเลย แต่มันสั่นเพราะหญิงสาวแปลกประหลาดหน้าแดงที่ยืนซ่อนตัวอยู่ข้างเสาเรือนไม้นั่นต่างหาก